สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่มีหลายคลิปนะครับที่ต่อตระกูลได้มีการรีวิวในส่วนของครีมทาผิวของ Jergens ไปนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับผลตอบรับดีมากหลายคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามกันเยอะนะครับแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ได้ว่าใช้ Jergens นะครับสูตรนั้นสูตรนี้นะครับยิ่งโดยเฉพาะใครที่ผิวแห้งมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องการความนุ่มและก็ชุ่มชื้นให้กับผิวทันทีและตลอดไปเนี่ยนะครับเขาจะนิยมใช้ครีมยี่ห้อนี้กันนะครับนอกจากนะครับ Jergens เขาจะมีในส่วนของครีมเพื่อบำรุงผิวแห้งนะครับเพื่อฟื้นฟูผิวโน่นนั่นนี่แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เขาได้ออกสูตรใหม่นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นการนะครับผสมทั้งในส่วนของสารป้องกันแสงแดดนะครับแล้วก็ยังช่วยผิวเนี่ยมีการผลัดผิวให้ผิวสว่างกระจ่างใสกันอีกด้วยนะครับสูตรนั้นที่ต่อตระกูลว่าก็คือสูตรนี้นี่เองที่ใช้ดีมากๆที่ติดใจที่ชอบก็คือเรื่องของกลิ่นที่หอมมากๆแล้วก็เอกลักษณ์ของเขายังเหมือนเดิมนะครับพอทาที่ผิวของเราแล้วเนี่ยนะครับให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นกับผิวทันทีและแน่นอนนะครับใช้ไปเรื่อยๆก็นะครับเห็นผลที่ดีก็คือทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นกันอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูเนื้อครีมนะครับของเจ้าเซรั่มตัวนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่มาในรูปแบบของ หลอดแบบนี้เห็นไหมครับทุกครั้งที่มีการรีวิวนะครับในส่วนของ Jergens นะครับแล้วก็ทานะครับหรือว่ามีการ บีบครีมหรือว่าโลชั่นเซรั่มต่างๆลงบนมือให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือว่า มันจะไม่ไหลเพราะว่ามันมีความเข้มข้นมากๆนั่นเองเห็นไหมครับพอบีบลงบนฝ่ามือเรานี่คือมันไม่ไหลเลยเพราะว่าเนื้อครีมมันเข้มข้นมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทาเซรั่มตัวนี้เราเนี่ยนะครับจะได้ทั้งความนุ่มชุ่มชื้นกับผิวทันทีและแน่นอนสูตรนี้ออกมาพิเศษเพื่อผิวดูสว่างกระจ่างใสและยังปกป้องแสงแดดกันอีกด้วยนั่นเองนะครับทาแขนที่ดูนะครับ นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นุ่มชุ่มชื้นมาก แล้วก็คือแขนเนี่ยไม่ได้ใกล้จมูกมากตอนนี้แต่ กลิ่นหอมมาก คือแบบน้ำหอมก็ดีมากหอมมากจริงๆนะครับแต่ออกจะเป็นกลิ่นน้ำหอมของแบบ ออกไปทางผู้หญิงนิดหนึ่งนะครับแต่ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทันทีที่ลูบแขนคือรู้สึกรักแขนมากเลยตอนนี้คือมีความรู้สึกว่ามันนุ่มมากแขนนุ่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ คือให้ความสัมผัสที่ดีมาก หอมมากๆหอมติดผิวดีแบบนานๆมากๆเลยเหมือนกับทาโลชั่นน้ำหอมอ่ะใครที่ชอบโลชั่นที่กลิ่นหอมมากๆโดยเฉพาะเวลาที่แบบอาบน้ำเสร็จแล้วก่อนจะนอนทาโลชั่นตัวนี้คือมันจะหอมแล้วก็หลับฝันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นดูผิวสุขภาพดีอิ่มน้ำดูเงางามมากเลยเห็นไหมสังเกตว่ามันจะดูเงาเงานิดหนึ่งนะครับแต่มันไม่ถึงกับหนักมากไม่เยิ้มแล้วก็เกลี่ยง่ายทาง่ายด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้ Jergens อยู่นะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวนี้แล้วก็พอได้ลองใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยจะรักตัวนี้มากๆเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและก็ส่วนประกอบกันดีกว่านะครับแล้วก็คำเคลมของเขาว่าจะช่วยให้ผิวนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากเมื่อใช้เซรั่มตัวนี้เป็นประจำสำหรับเซรั่มของ Jergens ตัวนี้นะครับ และนี่คือ Jergens Brightening Ultra Nourish Body Serum นะครับที่มี SPF สูงถึง 22 นะครับแล้วก็ PA 2 บวกนะครับ Brightens Naturally นะครับให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พระเอกหลักๆของเจ้าเซรั่มตัวนี้ของ Jergens นะครับก็คือในส่วนของวิตามิน B3 นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดผิวให้ผิวดูสว่างกระจ่างใส แล้วก็ยังมี Pearl Extract นะครับสารสกัดจากไข่มุกนั่นเองนะครับที่จะมาช่วยนะครับดูแลให้ผิวสว่างกระจ่างใสกันนั่นเอง Jergens Brightening Ultra Nourish Body Serum ตัวนี้นะครับจะช่วยฟื้นบำรุงผิวอย่างล้ำลึกเพื่อผิวดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยส่วนผสมของวิตามิน B3 และก็ Pearl Extract สูตรซึมซับเข้าสู่ผิวง่าย ไม่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะนะครับ ปกป้องกันแดดมั่นใจถึง SPF 22 22 และ PA บวกบวกนะครับ ป้องกันทั้งรังสี UVB และก็ UVA สาเหตุของการเกิดจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอ ริ้วรอยก่อนวัย และก็ความหมองคล้ำกันนั่นเองนะครับ ที่พิเศษก็คือว่ายังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Jergens นะครับนั่นก็คือว่าสามารถจะซึมซับเข้าสู่ผิวได้ทันที และก็คงความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวมากๆ เมื่อใช้เป็นประจำนะครับ ผิวจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เรียบเนียนพร้อมกับชุ่มชื้นมากๆขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวดูสว่างกระจ่างใส1ละต้องการให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆด้วย1ละแล้วก็ยังนะครับผมมีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดดที่จะมาทำลายผิวของเราอีกด้วย ถือว่าเป็นเซรั่มอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ต่อตระกูลอยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนได้เอาไปใช้กันดูนะครับผมซึ่งต่อตระกูลเนี่ยจะทาตัวนี้บ่อยมากนะครับทั้ง ก่อนจะออกจากบ้านแล้วก็ก่อนนอนนะครับหรือว่าในระหว่างวันที่นึกขึ้นได้ก็จะหยิบโลชั่นตัวนี้มาทาเพื่อเติมความนุ่มและก็ชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยบางทีบางครั้งก็นั่งทำงานในห้องแอร์คือในห้องนอนแล้วก็เปิดแอร์นะครับมีความรู้สึกว่าผิวก็อาจจะดูแบบขาดความชุ่มชื้นนะครับอยากให้ผิว ทั้งปกป้องทั้งบำรุงนะครับคือครบทุกอย่างเลยก็จะหยิบตัวนี้มาทาอยู่บ่อยๆแล้วก็สังเกตได้ว่าผิวมีความนุ่มชุ่มชื้นสุขภาพดีเป็นเงางามขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังดูสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับ ในส่วนของบอดี้เซรั่มตัวนี้ของ Jergens นะครับผมก็ขนาด 100 นะครับ50 มิลลิลิตรนะครับในราคา100 กว่าบาท200 กว่าบาทบางช่วงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับราคากับคุณภาพถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนนะครับใครที่เคยใช้ตัวนี้อยู่นะครับชอบไม่ชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ใครชอบสูตรไหนของ Jergens มากกว่าก็เข้ามาคุยเข้ามาแนะนำเพื่อนๆกันได้โอกาสหน้านะครับยังมี โลชั่นของ Jergens นะครับที่ดีๆมาแนะนำกันอีกซึ่งเขาก็ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปเพื่อผิวแห้งเพื่อผิวขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นเพื่อผิวที่ไม่โทรมหรือว่าเพื่อผิวที่นะครับอยากจะให้ดูอ่อนกว่าวัยนะครับซึ่งต่อระกุลก็จะเอามาทยอยนะครับรีวิวให้กับทุกคนได้เอาไปลองใช้กันนะครับรับรองว่าแต่ละสูตรเนี่ยดีต่อใจมากๆโดยเฉพาะใครที่อยากให้ผิวนุ่มและก็ชุ่มชื้นทันทีแบบต่อระกูลนะครับผมที่โอ้โหทาไปเมื่อสักครู่นี้ยังคงสัมผัสได้อยู่ตลอดว่าผิวนุ่มมากๆอยู่เลยนะครับแล้วก็พอทาแบบทาก่อนนอนตื่นนอนขึ้นมาโอ้โหผิวนุ่มมากจริงๆนะครับไปลองใช้กันดูกันละกันหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าร้านค้าที่จำหน่ายนะครับเครื่องสำอางทั่วไปใกล้ๆบ้านคุณครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใครมีคำถามหรือว่าอยากจะรีวิวอะไรเป็นพิเศษก็เข้ามาขอกันไว้ใต้คลิปเจอกันใหม่วันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ